แต่บทโทรศัพท์
ไม่ใช่ลูก
โทรศัพท์ใครโทรมาครับ
ขอโทรมา
ใช่เหรอ
อย่าโทรมา
ยายอาเหรอ อ๋อ ไม่ใช่มั้ง แล้วมีใครโทรมาอีกครับ
ขอโทรมาอีก
ป้าออยตอนนี้อยู่ที่ไหน
ใจเอ็ด
ร้อยเอ็ด แล้วนารันอยู่ที่ไหนลูก
ดูดูแท็ก
บ้านอยู่ที่ไหน
ดูใช้ท
อ๋อโชคชัยสี่เหรอ
ี
อ๋อ โอเค วันนี้นารันกินข้าวกับ เมื่อเช้านารันไปเที่ยวที่ไหนมาครับ
เกี่ยวกับ
หมอกอะไรนะ
รถคาเฟ่
อ๋อ หมอกคาเฟ่เหรอ โอเค สนุกไหมที่หมอกคาเฟ่มีอะไรบ้างลูก หมอกคาเฟ่มีอะไรมั่งนะนารันจำได้ไหมครับ มีต้นไม้สีเขียวไหม
ทำไมเกี่ยว
ใช่ แล้วก็มีน้ำตกใช่ไหม ใช่เปล่า หมอกคาเฟ่มีน้ำตกใช่ไหมครับ ที่นารันอยากดูน้ำตกอ่ะนารันจำได้ไหม อืม
และตัดต่อ
น้ำตกใช่ แล้วก็มีต้นไม้อยากไปอีกไหม
ปุ่น